สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทั้งหลายนะครับ มาพบกันอีกครั้งครับในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย VIP ครับ เมื่อวานฮานอย VIP ตัวเน้น 5 มานะครับ แต่ไปร้อยนะครับ ไปร้อยครับ ถ้าใครวิ่งรูดก็รวยนะครับ ยังรวยอยู่นะครับ หุ้นผมบอกแล้วครับ เล่นประหยัดเล่น safe สุดคือวิ่งบนรูดล่างนะครับ เอาตัวเน้นไปวิ่งบนรูดล่าง หรือไม่ถ้ามีสว่าง2ตัว ก็เอาตัวเด่น2ตัวไปวิ่งบนอย่างเดียวนะครับ แต่ส่วนมากคนชอบรูดครับ ไม่ว่าไงก็ตามคนชอบรูดมากครับ ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> โอเคครับ แล้วมันง่ายนะ มันง่าย โอเคครับฮานอย VIP วันนี้เด่นสุดครับ 9 ครับ เจาะครับ 29 09 ก่อนครับ 09 29 79 ใครชอบแนวทางการไว้ของวางเลขของผมนะครับ กดติดตามนะครับ เนาะแล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปครับ กดกระดิ่งไว้ยิ่งดีครับ และกรณีมีโฆษณาครับ รบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนช่องผมด้วยการดูโฆษณาเลยนะครับ แล้วก็ 89 ครับผม 27 28 อีกตัวรองคือ 2 นะครับ 100 มา 2 ครับ 100 มา 2 เข้าไป ถ้าใครไม่ชอบ 9 เอา 2 มาเล่นก็ได้นะครับ ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย VIP ครับ ออกผล1 ทุ่มครึ่งครับ 1 ทุ่มครึ่ง มันสัมพันธ์กันไหม ตอนนี้ฮานอย VIP ฮานอย 8 9 7 2 โอเคครับ 4 รอบหลังสุด 4 รอบหลังสุดฮานอย VIP ตาม 10 หน่วยบนของฮานอยโปรฮานอยพิเศษครับ แสดงว่าฮานอยพิเศษตอนนี้ 4 รอบหลังสุดหน่วยบน อ๋อ ขอประทานโทษครับ 1 0 อ๋อ 10 บนกับหน่วย 10 บนกับหน่วยบนของฮานอยพิเศษไหลมาฮานอย VIP ครับ บางครั้งมา 2 ตัวนะครับ บางครั้งมาทั้ง 10 บนและหน่วยบนเลยนะครับ ยังไงลองพิจารณาดูสำหรับคนชอบเล่นฮานอย VIP ครับ ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆครับผม